สวัสดีค่ะ ถึงช่วงทำกับข้าวเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาทำขนมให้ดูจ้า ขนมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตามขั้นตอนนะเรียกว่าขนม ห่าม sui gok ภาษากวางตุ้งเรียกว่า ham sui gok นะคะ คล้ายๆขนม ไข่หงส์นะคะ แต่เรา จะมีไส้นะคะ จะมีไส้นะคะ มีกินที่ร้านน้ำชานะคะ ถ้าอยากกินก็ต้องทำกินเองจ้า เราจะทำกระเทียมสับนะคะ กระเทียมสับ มาดูตามขั้นตอนเลยจ้า ภาษากวางตุ้งเรียกว่า ham sui gok กระเทียมสับ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ เห็ดหอม เราจะใส่เห็ดหอมเข้าไปด้วย เห็ดหอม หั่นเป็นชิ้นละเอียดละเอียดเลยจ้า หั่นละเอียดเราจะอันนี้คือส่วนไส้นะคะ อันนี้นะคะ เราจะมาทำส่วนไส้เราหั่นให้มันละเอียดเลยจ้า ทำไม่เยอะนะคะทำนิดเดียว ถ้าใครทำเยอะก็ใส่เครื่องเยอะหน่อย ผสมแป้งก็ผสมเยอะหน่อย ถ้าใครทำเยอะ อันนี้ทำพอกินนะคะ โอเคเรามี เห็ดหอมแล้วก็จะมี ไชโป๊หวาน ไชโป๊หวานนะคะอันนี้คือไชโป๊หวานนะคะ ซื้อมาแบบสำเร็จรูปหั่นมาเรียบร้อย แล้วก็มี กุ้ยช่าย เราจะใส่กุ้ยช่ายเข้าไปด้วยนะคะ โอเคใส่อันนี้ลงไป ขาดไม่ได้คือหมูสับต้องใส่ไส้หมูสับนะคะ โอเคเราจะมาหั่นกุ้ยช่ายจ้ะกุ้ยช่ายนี้เวลาตอนผัดไส้เนี้ยช่วงสุดท้ายเราถึงจะใส่ลงไปไอ้ตรงโคนตรงนี้มันจะแข็งนะเราก็ไม่ใส่นะมันแข็งนะ ไม่ใส่จ้า จากนั้นก็จะมาหั่นกุ้ยช่ายหั่นเล็กๆเลยนะคะ หั่นเล็กๆเลย ก็จะประมาณนี้นะคะ แบ่งไว้ใส่ไว้ต่างหาก เพราะว่าช่วงสุดท้ายตอนผัดไส้เสร็จแล้วถึงจะใส่ลงไปนะคะ โอเคเรามาผัดไส้ก่อนทีนี้ ผัดไส้ก่อนจ้า ทุกอย่างพร้อมแล้วกุ้ยช่ายหั่นเรียบร้อย ไชโป๊หวาน เห็ดหอม กระเทียมสับ หมูสับโอเค เรามาผัดไส้กันเลยจ้า มาจ้ะตั้งกระทะ เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันพืชเข้าไปพอประมาณนะคะเราจะไม่ใส่เยอะนะคะเราใส่ประมาณนี้พอ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปก่อนนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปก่อน ผัดกระเทียมให้หอม จากนั้นก็ใส่ไชโป๊แล้วก็ เห็ดหอมลงไป ไชโป๊เห็ดหอม ผัดให้หอมก่อนนะคะ ใส่หมูสับ ใส่หมูสับลงไป เดี๋ยวขอเวลาผัดแป๊บนึง จากนั้นเราจะมาใส่พริกไทย ใส่พริกไทยนะคะ พริกไทย ซอสน้ำมันหอยนิดหน่อย ใส่ซอสหอยนิดหน่อยนะคะไม่ใส่เยอะนะคะใส่ประมาณนี้นะคะ ใส่น้ำตาล1ช้อนชา น้ำตาล1ช้อนชานะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปนิดนึง ซีอิ๊วขาวนิดนึง ตามด้วยน้ำมันงา น้ำมันงานิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็ผัดจ้า จากนั้นเราก็จะมาใส่แป้งเปียก ใส่แป้งเปียกนิดนึงนะคะมันจะได้มีความเหนียวนะคะ ใส่แป้งเปียกนิดนึง แป้งเปียกนิดนึงนะคะใส่นิดเดียว ใส่แป้งเปียกไปนิดนึง จากนั้นก็ปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟ ปิดไฟแล้วทีนี้เราใส่กุ้ยช่ายลงไปนะคะ ปิดไฟแล้วใส่กุ้ยช่ายลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าใส่กุ้ยช่ายเข้าไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปิดไฟซะก่อนนะคะใส่กุ้ยช่ายลงไปนะคะ จากนั้นก็พักไส้ไว้ให้เย็นก่อนจ้า พักไส้ไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนแป้ง พักไส้ให้เย็นก่อน พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเรามาต้มน้ำนะคะ ต้มน้ำให้ร้อนเลยนะคะต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ โอเคจะน้ำเดือดแล้วเรามาผสมแป้งกันเลยนะคะ เราจะผสมตังหมี่นตังเมี่ยน หรือภาษาจีนกลางเรียกว่าตั้งเมี่ยน ภาษากวางตุ้งเรียกว่าตังหมิ่นนะคะเราจะใช้1ถ้วยนะคะอันนี้เราจะมาทำให้มันสุกก่อนนะคะอันนี้นะคะ แป้งอันนี้เราต้องมาทำให้สุกก่อนเราจะใช้1ถ้วยเล็กนะคะ1ถ้วยเล็กนะคะ ผสม1ถ้วยเล็กจ้ะ1ถ้วยเล็กนะคะประมาณนี้นะคะ1ถ้วยเล็ก ทีนี้เราก็ใส่น้ำร้อนลงไปที่เราต้มตะกี้นี้นะคะค่อยๆใส่นะคะอย่าใส่เยอะนะคะอย่าใส่ทีเดียวเยอะนะคะ ค่อยๆใส่ ค่อยๆใส่แล้วก็คน ทำให้แป้งมันสุกนะคะ ค่อยๆใส่จ้า ทำให้แป้งสุก เดี๋ยวมาไว้ตรงนี้ก่อน จะได้มองเห็น โอเคค่อยๆเติมน้ำนะคะ อย่าเติมทีเดียวหมด ค่อยๆเติม ทำแป้งให้สุกเลยนะคะ ประมาณนี้พอดีแล้วล่ะ ประมาณนี้พอดีแล้วนะคะ อีกนิดนึง โอเคประมาณนี้นะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะคนให้มันสุกนะคะ ก็จะได้เป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาผสมแป้งข้าวเหนียว แป้งนี้สุกแล้วนะคะ สุกแล้วจากนั้นเราผสมแป้งข้าวเหนียว แป้งข้าวเหนียวเราจะใช้ประมาณ1ถ้วยนะคะแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียว1ถ้วย1ถ้วยใหญ่นะคะ1ถ้วยแกงนะคะ1ถ้วยแกง เราไม่รู้ว่าทำได้กี่ลูกนะคะเราต้องเผื่อไว้ก่อนนะคะ ผสมแป้งเยอะหน่อยไม่เป็นไรจ้ะ ประมาณ1ถ้วยนะคะประมาณนี้นะคะ1ถ้วยใส่ลงไป จากนั้นก็ผงโซดาใส่เข้าไป ผงโซดาประมาณ1ช้อนนะคะผงโซดา1ช้อน ผงเบกกิ้งโซดา1ช้อน ตามด้วยน้ำตาล ประมาณสัก200 กรัมหรือว่าประมาณสักครึ่งถ้วยเล็กนะคะ ประมาณครึ่งถ้วยประมาณนี้นะครึ่งถ้วยเล็กนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นใส่เกลือไปนิดนึง ใส่เกลือไปครึ่งประมาณครึ่งช้อนชานะคะประมาณนี้นะคะ จากนั้นแล้วก็ ผสมน้ำเข้าไปนะคะผสมน้ำ ค่อยๆเติมนะคะน้ำนะคะค่อยๆเติม น้ำธรรมดานี่แหละไม่ได้น้ำไม่ใช่น้ำร้อนนะคะน้ำธรรมดาจ้ะ ค่อยๆเติมนะคะค่อยๆเติม ค่อยๆเติม เดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง พอเราผสมน้ำกับแป้งเข้าที่แล้วทีนี้เราก็มานวดแป้งนะคะ มานวดแป้งแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่ แป้งพอดีแล้วก็เราก็จะมาใส่น้ำมันหมูเข้าไปนะคะ ใส่น้ำมันหมูเข้าไปจ้ะ นวดแป้งก่อนนะคะ แป้งนี้พอดีละ ถ้าแป้งแห้งก็ใส่น้ำเข้าไปพรมน้ำเข้าไปนะคะ จากนั้นเราใส่น้ำมันหมูเข้าไปจ้ะ น้ำมันหมูนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนน้ำมันหมู1ช้อน ประมาณ1ช้อนประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็นวดแป้งจ้ะ ใส่น้ำมันหมูเข้าไปแล้วก็นวดแป้งนะคะ นวดให้เข้ากันจ้ะ ขอใช้พื้นเลยนะคะ พื้นนี้สะอาดนะคะพื้นเราจะมานวดแป้ง ต้องใช้เวลานวดจากแป้งนะคะ ต้องนวดให้มันเข้ากันจ้ะ เดี๋ยวขอเวลานวดแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ5 นาที มาจะนวดไปแบบนี้นะคะ นวดจนกว่าจะเนียนจะได้ที่นะคะให้มันเข้ากันนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ ตัดเป็นชิ้นๆเลยจ้ะเราจะมาผสมเราจะมาใส่ไส้ แป้งพอดีแล้วนะคะประมาณนี้นะคะ โอเคจ้ะ แป้งได้แล้วเดี๋ยวขอ ล้างมือแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามาใส่ไส้กันเลยจ้า มาจ้ะจากนั้นเราจะมาห่อเลย ทีนี้เราก็จะใส่แป้งนวลเข้าไปไม่ใช่แป้งนวลนะแป้งข้าวเหนียวนี่แหละใส่เข้าไปในพื้นนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมา เอาสักครึ่งหนึ่งก่อนเอาสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำให้เป็นรูปเป็นทรงนะคะ โอเค เราจะมาแบ่งแป้ง ตัดเป็นส่วนๆนะคะ เพื่อว่าเราจะไปห่อไส้ ก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำให้มันออกทรงรูปกลมแบบทรงยาวรูปกลมทรงยาวแล้วก็แบะแบะเข้าไปนะคะ แบะแบะเข้าไปนะคะแบบนี้นะคะเราจะใส่ไส้ แบะแบะลงไปแบบนี้แล้วใส่ไส้ลงไปนะคะ ใส่ไส้ลงไปจ้า จากนั้นก็ประกบกันนะคะประกบแบบนี้นะคะ ให้มันออกทรงรูปแบบนี้นะคะ ตามยาวแบบนี้จ้ะ ทรงตามยาวแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ละ ได้ละหนึ่งอัน ได้ละหนึ่งอันนะคะ ได้ละประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่ง แบะแป้งเข้าไป จากนั้นก็ใส่ไส้ ใส่ไส้ลงไปแล้วก็หุบเลย ทำให้มันมิดให้มันเข้ากันนะคะ ประมาณนี้นะคะ จะได้ออกมาแบบนี้ ให้มันออกทรงกลมยาวนะคะ ให้มันประมาณนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวขอทำต่อนะคะ จะทำให้ดูประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวขอเวลาทำต่อ โอเค ทำเสร็จแล้วทีนี้เรามาทอดนะคะ โอเค ตั้งน้ำมันไว้นะคะ รอให้ร้อนก่อนนะคะ ค่อยใส่ลงไป พอน้ำมันมีฟองแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้า โอเค เรามาลองใช้ตะเกียบดูนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนเริ่มมีฟองแบบนี้อย่าให้ร้อนมากนะคะ ร้อนเริ่มเอาตะเกียบลงไปจิ้มดูว่ามีฟองขึ้น ให้ใส่ลงไปนะคะ อย่าปล่อยให้ร้อนมากนะคะ ใส่ลงไป ประมาณนี้กำลังพอดีนะคะ ใส่ลงไปทอดเลยจ้า ค่อยๆทอดนะคะ ทอดจนกว่าจะได้ที่จ้า พอเราทอดไปสักพักแป้งมันก็จะลอยขึ้นมานะคะ ค่อยๆทอดไปเรื่อยๆจ้า โอเค เกือบจะได้ที่แล้วจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สุกแล้วค่ะ ตักขึ้นได้เลยนะคะ นี่จ้า ham sui gok ของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัดไส้กันดูนะคะ ตัดดูว่าข้างในเป็นยังไง โอ้โห สวยงามมากเลยจ้าข้างในนะคะ ข้างในเป็นแบบนี้จ้ะ นี่สวยงามมากนี่ นี่จ้ะ โอเคนะคะ นี่จ้าข้างในเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ham sui gok.